สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องฝนทางช่องมิตซูจัดให้ค่ะ วันนี้นะคะ ตอนบ่ายแล้วนะคะ แต่ว่าอากาศดีมากเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็วันนี้ดูแปลกตาขึ้นไปใช่ไหมคะ วันนี้น้องฝนจะพามาดู2รุ่นนี้เลยค่ะ2รุ่นนี้ก็คือรถคนละรุ่นนะคะ รถคันนี้ นะคะ รุ่น GLS เกียร์ธรรมดาราคา 819,000 นะคะ ส่วนคันนี้ราคา 928,000 สีขาวบวก 10,000 ก็จะเป็น 938,000 นะคะ รุ่นนี้เป็นตัว GT Auto นะคะตัวนี้ เดี๋ยววันนี้นะคะน้องฝนจะพามาดูรีวิวรวม2คันนี้เลยนะคะ ว่าแต่งกันแบบไหนบ้างนะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะ ตัวหนังสือไททันสปอร์ตสีดำนะคะ กระจังหน้าดำเงานะคะ4ชิ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตัวครอบคิ้วโครเมียมดำเงา ชุดสเกิร์ตหน้าดำเงานะคะ พร้อมหูหลอดสีแดงตรงนี้ค่ะ ไฟ LED นะคะ ไฟ LED ตัวนี้จะติดพร้อมกับไฟ daylight ตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อไฟหน้าดำเงาเหมือนกันนะคะ มากันที่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ จะเป็นซุ้มล้อแบบหมุดนะคะดำด้านตัวนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวล้อตัวนี้เลยค่ะ ตัวล้อบอกเลยคันนี้พิเศษนะคะล้อ ตัวนี้ไม่ใช่สีดำนะคะ มันจะเป็นออกโทนสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลคาราเมลนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีขอบแดงตรงนี้ เวลารถวิ่งนี่คือสวยนะคะ ตัวยางตัวกิตินะคะ4x4 ตัวนี้ 265/60 R18 นะคะ เป็นขอบ 18 นะคะ แล้วก็ตัวนี้ มากันที่ด้านข้าง ก็จะเป็นตัวคิ้วกันศาสตร์ใส่เข้าไปให้ ฟิล์มตัวนี้เราแถมเป็นฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้านะคะ ตัวครอบกระจกดำเงา บันไดข้างทำสีดำเงานะคะ เบ้ารองมือดำ ครอบมือจับดำนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นดำด้านค่ะ แล้วก็ตัว สาดโคลนนะคะ เราจะสาดโคลนไปจนถึงด้านหลัง ไททันนะคะมิตซูบิชิมอเตอร์ตัวนี้ใส่เข้าไปให้สีแดง แล้วก็ตัวนี้นะคะรถรุ่น GLS นะคะ มันจะเป็นเกียร์ธรรมดา หรือว่าออโต้มันจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าคันนี้คือเราแถมเบาะหนังให้ลูกค้านะคะ คือแต่งทุกอย่างรอบคันนี้คือแถมนะคะ เนี่ยค่ะกาบข้างประตู นะคะ เบาะ ดำด้ายแดงค่ะ คือเราเปลี่ยนเบาะหนังเราจะเปลี่ยนกาบข้างประตูให้ลูกค้าด้วยนะคะ ด้านหลัง เดี๋ยวมาดูด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กค่ะ Outlander นะคะ ตรงนี้ สวยค่ะ ดูล้อค่ะ สวยมันจะเข้ากันนะคะ ครอบไฟท้ายสีดำดำเงานะคะ ทำสีกันชนท้ายดำเงา ครอบมือจับประตูท้ายดำเงานะคะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูคันนี้อีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น GT Auto นะคะ ราคา 928,000 สีขาว 938,000 ค่ะ เดี๋ยวมาคันนี้เดี๋ยวเริ่มจากด้านหลังไปด้านหน้านะคะ คันนี้ก็จะใส่ roll bar เหล็กเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ roll bar เหล็กเหมือนกัน ใช้งานได้จริงนะคะ ทนทานใช้งานได้จริง ครอบไฟท้าย ทำสีกันชนท้ายดำเงา แล้วก็เบ้ารองมือดำเงาเหมือนกันนะคะ คือคันนี้จะเน้นดำเงาทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็มาดูกันที่ด้านข้าง เนี่ยด้านข้างตัวนี้ ด้านข้างตัวนี้นะคะ ซุ้มล้อจะเป็นดำเงาแบบหมุด ส่วนล้อตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้นะคะ ลายดอกไม้ขอบ 18 นะคะ พร้อมยางมอนเตอร์นะคะ ตัวนี้ เป็นลายยอดฮิตค่ะคันนี้ ยางรุ่นนี้นะคะ ยางรุ่นนี้แม็กรุ่นนี้จะเป็นลายยอดฮิตเลย รุ่นเข้าได้กับรถทุกสีนะคะ ดูสวยทุกสี แล้วก็ด้านข้างด้านบน จะเป็นราวหลังคาใส่เข้าไปคิ้วกันศาสตร์ฟิล์มเซรามิกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ เบ้ารองมือสีดำดำเงา เบ้าดึงมือเบ้าดึงสีดำดำเงาเหมือนกัน แล้วก็ ชายบันไดทำสีดำเงานะคะขอบกระจกดำเงา นะคะซุ้มล้อดำเงา มากันที่ด้านหน้าก็จะเป็น ครอบไฟหน้าดำเงา อันนี้จะเป็นครอบไฟตัดหมอกนะคะดำเงาเหมือนกันครอบคิ้วโครเมียมดำเงากระจังหน้าดำเงานะคะทำสีนะคะ4ชิ้น นะคะแล้วก็ตัวอักษรไทรทันสปอร์ตนะคะ สเกิร์ตหน้าดำเงาเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนอยากแต่งแบบไหน บอกเรามาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจัดให้ หรือลูกค้าที่ไม่รู้ว่าจะต้องแต่งแนวไหนนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ มาปรึกษาเราได้นะคะเนี่ยค่ะรถสองรุ่นนี้คือคนละรุ่นคนละราคานะคะ แต่ว่าแต่งออกมาได้เหมือนกันนะคะ แต่งออกมาสวยเหมือนกันค่ะเนี่ยคือถ้ามองภายนอกนี่จะไม่รู้เลยนะคะ ว่าเป็นรถรุ่นไหนนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจก็ ทัก inbox หรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ใต้โพสต์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวน้องฝนจะไปไล่ตอบให้นะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะน้องฝนก็จะต้องขอตัวไปลาไปก่อนนะคะ กับรถสองคันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ